สวัสดีครับกลับมาพบกับสล็อตโจ๊กเกอร์ยี่หว่าอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกมวาจแอมแพนด้านะวันนี้มีทุนอยู่ ห้าร้อยนะครับผม วันนี้ก็มีคนขอมานะ กับ bet สิบโอเคเดี๋ยวลองปั้นแบบ สิบ สิบ bet สิบเนี่ยอ้าวติดสะงานนะครับผม โอ้โอเค หกเกมติดแล้วนะครับอืมจริงยังสามตัวขาวดำเหมือนเดิมนะครับผม มาลุ้นกันว่าสิบเกม free spin จะไวล็อกแพนด้าจะมาสักกี่ตัวนะครับผม โอเค ไปกันเลย อ่ามาแล้วหนึ่งตัวนะครับผม สองตัวแล้วนะครับ อ่าสี่ตัวแล้ว ห้าตัวแล้วครับผม โอ้โห scatter มามาบ่อยมากเอ้ยเอ้ยเอ้ย แหมนึกว่าจะมาอีกตัวหนึ่งโอเค ตอนนี้ไวล็อกแพนด้าก็มาแล้วนะครับหกตัวนะครับ อ่าเจ็ดตัวสวยๆ big win ไปหนึ่งที อ้าว อันเตอร์บีเบอีกหนึ่งทีครับผม มาแปดตัวละ โอ้โห เป็นไงเป็นไง ได้อีกแล้วครับผม big win ไปดีปิดท้ายนะครับ รอบนี้ก็จบเก้าแปดเก้าว้าวเลขสวยเลย โอเคอ่ะไปกันต่อ มีเพิ่มทุนมาอีกแล้วครับผมโอเค อ่าเพิ่มแบบเป็นยี่สิบแล้วกันโอเค แม็กไปเลยเจ็ดสิบเกมจัดไปมาลุ้นกันรอบนี้จะติดไม่ติดนะครับผม ตึงตึงตึงโต๊ะตึงตึงตึงโต๊ะ จะติดไม่ติดจะติดไม่ติด จะติดไหมครับ สี่สิบแปดละ ห้าสิบห้า หกสิบ อ่าหกสิบเกมติดนะครับผมโอเคเลย วันนี้มากระโดดจริงๆนะครับผมโอ้โห อ่าตอนนี้ก็เล่นอยู่ตอนประมาณอ่าบ่ายสองโมง ห้าสิบนะเออ ช่วงบ่ายสองโมงถึงห้าโมงครึ่งเนี่ย สล็อตโจ๊กเกอร์เล่น เวลานี้ประจำนะเออไม่เชื่อลองดูเกมเนี้ย ซื้อเลยซื้อรอบฟรีสปินลุ้นกันเลย จะติดไม่ติดจัดมานะเออ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสล็อตโจ๊กเกอร์ยันหวังด้วยละกันนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม นะ โอ้โหเป็นไง big win มาละ กำลังใจมาละ หก ไวล็อกแล้วนะครับผม หกไวล็อกแพนด้าละ ดูดิจะมีเซอร์ไพรส์ไหม อ้าว big win มาอีกหนึ่งทีครับผม เฮ้ย โอ้ mega win ครับเอาแล้วเอาแล้วมีเซอร์ไพรส์แน่ๆเอาแล้วเอาแล้ว ตื่นเต้นครับผม อ๋อมาอีกแล้วเป็นยังไงครับ mega win ไปอีก สุดๆเป็นเลยครับผม เอาแล้วเป็นไงครับทุนแค่ห้าร้อยนะครับผมรอบนี้แต่รอบนี้ปรับเป็น bet ยี่สิบ ครับผม อ่า รอบนี้ก็จบ ห้าพันหกร้อยห้าสิบสี่นะครับผม อ่ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนละกันไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวมาทำให้ดูใหม่ นะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม